สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องด้วยนะคะฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีเชอร์รี่ออกมาวางขายนะคะแล้วส่วนตัวปูเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกินเชอร์รี่มากๆนะคะก็พอรู้ว่าเชอร์รี่เนี่ยฤดูกาลฤดูร้อนเนี่ยจะเชอร์รี่จะออกมาขายแล้วนะคะปูก็จะต้องรีบไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปซื้อมานะคะแล้วก็จะเอาแช่ในตู้เย็นเพื่อที่จะแบบให้มันเย็นๆกินจะได้อร่อยใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ในต่างแดนเนี่ยน้อยครั้งมากที่ปูจะกินผลไม้ต่างแดนแล้วถูกปากจะมีกินไม่ค่อยกี่อย่างเลยอะค่ะก็คือแบบว่ารอช่วงฤดูร้อนเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นผลไม้ที่ชื่นชอบก็คือเชอร์รี่พอคิดถึงเชอร์รี่ว่าเราชอบกินเชอร์รี่แล้วเนี่ยก็เลยคิดถึงว่ามันน่าจะมีกลิ่นน้ำหอมของเชอร์รี่ได้อยากจะลองใช้ดูเหมือนกันก็เลยเข้าไป search ไปค้นหาข้อมูลนะคะว่ามีน้ำหอมแบรนด์ไหนบ้างนะคะที่จะเป็นกลิ่นของเชอร์รี่เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันอร่อยด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นมันต้องหอมด้วยแน่นอนอะไรเงี้ยนะคะก็ทำการบ้านเข้าไปหาข้อมูลจนมาเจอนะคะน้ำหอมที่เป็นของซาร่าที่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นปี 2022 นั่นก็คือกลิ่นของ Cherry smoothie ของแบรนด์ซาร่านั่นเองค่ะเพราะว่าปูก็ไปดูนะคะว่าชาวยูทูบเบอร์สาวๆหลายๆคนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขารีวิวนะคะว่ากลิ่นน้ำหอมของ ZARA Cherry smoothie อันนี้นะคะเป็นกลิ่นคล้ายกับแบรนด์ Tom Ford ที่เป็นกลิ่นของ Lost Cherry แต่ว่าปูไม่เคยดมกลิ่นของ Lost Cherry ของ Tom Ford นะคะแล้วก็ราคาของ Tom Ford ของน้ำหอมเนี่ยนะคะก็ราคาสูงเลยล่ะทุกคนคือแบบว่าราคาสูงเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยปูก็คิดว่า ไปอ่านนะคะไปอ่านในโน้ตของ Lost Cherry ของ Tom Ford เนี่ยโน้ตเขาตัวที่เขาผสมใส่น้ำหอมเนี่ยกลิ่นเขาแต่ละกลิ่นเนี่ยในโน้ตของเขาเนี่ยมีจำนวนที่มากกว่าของซาร่าเพราะฉะนั้นปูคิดว่านะคะในความส่วนตัวของปูเนี่ยปูรู้สึกว่าของ Tom Ford เนี่ยกลิ่นเขาก็จะเข้มข้นขึ้นไปกว่าซาร่าอย่างแน่นอนเพราะโน้ตเขาเยอะกว่ามากๆนะคะปูก็จะมาเล่านะคะในรายละเอียดว่าโน้ตของซาร่ากลิ่นของ Cherry smoothie เนี่ยนะคะมีความหอมละมุนยังไงนะคะเพราะว่าช่วงที่ฉีดวินาทีแรกนะคะได้สัมผัสถึงความหอมอร่อยมากๆเลยค่ะเป็นน้ำหอมที่ชวนกินมากๆเลยเดี๋ยวปูจะมาเล่าในโน้ตให้ฟังว่าเขามีโน้ตอะไรยังไงบ้างนะคะพร้อมทั้งราคาที่ฝรั่งเศสแล้วก็ราคาที่ไทยค่ะ โอเคค่ะมาเปิดกล่องกันเลยนะคะก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะที่เป็นกลิ่นของ Cherry smoothie ของ Zara ที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นปี 2022 ล่าสุดนั่นเองค่ะแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวๆหลายๆคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะปูก็ไปดูเขารีวิวเขาก็บอกว่ากลิ่นของ Cherry smoothie ของ Zara อันนี้นะคะคล้ายกับกลิ่น Tom Ford ที่เป็น Lost Cherry ซึ่งปูก็ไม่เคยดม Tom Ford Lost Cherry อันนั้นนะคะเพราะว่าปูได้แต่เข้าไปอ่านในโน้ตแต่ว่าในโน้ตของ Tom Ford Lost Cherry อันนั้นอะ โน้ตเขาเยอะกว่ามากๆกว่าที่ Zara Smoothie อันนี้ค่ะแล้วก็คิดว่ากลิ่นของ Tom Ford อันนั้นเขาเข้มข้นกว่าด้วยแล้วก็ราคาก็สูงเลยทีเดียวค่ะราคาของ Tom Ford ที่เป็นน้ำหอมเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วก็ ปูคิดว่าปูจะมาเล่าในแค่เรื่องอันนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าปูไม่รู้ว่ากลิ่นของ Lost Cherry นั้นเขาเป็นอะไรกลิ่นเป็นลักษณะไหนอะไรเงี้ยนะคะ ปูยังไม่เคยดม ปูก็จะมาเล่าในเรื่องของที่เป็น Cherry smoothie ของ Zara อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะว่าหน้ากล่องเขาก็จะเป็นลูกเชอร์รี่เลยค่ะ แล้วก็ จะบอกว่า ถ้าให้จินตนาการในเรื่องของความที่เป็นกลิ่นนะคะ ในเรื่องของในรูปแบบของความที่เป็นอร่อยอย่างนี้นะคะ ก็จะนึกถึงไอศครีมวานิลานะคะ วางเชอร์รี่อยู่ข้างบนไอศครีมวานิลาหลายๆลูกอะไรประมาณนี้แล้วพอเรากินไอติมวานิลาไปด้วยเราก็กัดผลเชอร์รี่ไปด้วยมันจะให้รู้ความรู้สึกแบบอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันจะอร่อยแล้วก็บวกกับความสัมผัสของความเป็นกลิ่นของเชอร์รี่ บวกกับความอร่อยของวานิลาปนกันผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นความหอมหวานละมุนแล้วก็ชวนกินมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะสำหรับฤดูร้อนด้วยนั่นเองค่ะปูรู้สึกว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกกลิ่นเนี่ยมันเบาสบายมากๆเลย แล้วก็ราคานะคะจะบอกว่าราคาเนี่ยฝั่งไทยนะคะจะอยู่ที่ราคาที่ 1,300 บาทถึง 1,500 บาทค่ะในปริมาณ 100 ml นะคะ แล้วก็ราคาที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 15 ยูโร 95 เซนต์หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 570 กว่าบาทนั่นเองค่ะ ก็ราคาก็แตกต่างกันมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ใน top note นะคะ top note เนี่ยเขาก็จะเป็นกลิ่นของเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่มาอย่างแน่นอนนะคะ top note เขาจะมี 3 top note นะคะ ก็จะเป็นเชอร์รี่อัลมอนด์แล้วก็ลูกพลัมค่ะ ในส่วนของ middle note เนี่ยก็จะเป็น heliotrope hawthorn แล้วก็ Peru balsam แล้วก็ในส่วนของ base note เนี่ยก็จะเป็นวานิลาแล้วก็tonka bean ค่ะ ซึ่งถ้าในน้ำหอมในความส่วนตัวของปูเนี่ยเวลาปูเลือกซื้อน้ำหอมเนี่ยถ้ามีโน้ตที่เป็นวานิลาในกลิ่นด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ถูกใจมากๆ เพราะปูเป็นคนชอบกลิ่นวานิลานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ละมุนไปด้วยในความหอมที่เป็นกลิ่นของวานิลานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วจังหวะว่าตัว Cherry smoothie อันนี้นะคะ ใน base note เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นวานิลาซึ่งมันใช่เลยมากๆค่ะ แล้วก็มาตัดกับเชอร์รี่ที่เป็นตัว top note ซึ่งมันกลมกลืนกลมกล่อมกันลงตัวมากๆ แล้วก็ได้ความหอมที่ละมุนชวนกินชวนอร่อยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะคนก็จะเป็น 100 ml หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่หอมละมุนมากๆเลย วินาทีแรกที่ฉีดนะคะ กลิ่นของความหอมของความเป็นเชอร์รี่เนี่ยก็จะออกโชยขึ้นมาเลยนะคะ ลองนึกจินตนาการดูนะคะ ว่ากลิ่นของเชอร์รี่เวลาที่เรากัดเชอร์รี่ขึ้นมา เราก็จะได้กลิ่นของความหวานหอมของเชอร์รี่ใช่ไหมคะ ปูก็จะฉีดนะคะ ได้ความหวานหอมของเชอร์รี่วินาทีแรกที่ฉีดลงไป พอหลาย ๆ ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเขายังทิ้งความเป็นกลิ่นของเชอร์รี่ บวกกับมีความเป็นวานิลาอยู่ผสมผสานกันตลอดเวลาที่เราฉีดไปกลิ่นก็จะทิ้งระยะเวลาที่ยาวนานเลยค่ะ ประมาณ 6-7 ชั่วโมง เพราะว่าปูก็ดมนะคะ ปูก็ฉีดครึ่งวันช่วงบ่ายตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมงไปถึงทุ่มหนึ่งปูก็เช็คกลิ่นมันก็ยังอยู่ถ้าฉีดที่ผิวกายนะคะแล้วก็ฉีดที่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยกลิ่นก็ยังติดอยู่คงทนยาวนานหลายชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เป็น Eau de Parfum นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่หอมละมุนเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในความรู้สึกมาก เพราะว่าเวลาที่ปูซื้อน้ำหอมออนไลน์เนี่ยปูไม่ได้ไปดมกลิ่นที่ช็อปมาก่อนปูก็จะไม่รู้ว่ากลิ่นเขาเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีความลุ้นๆนิดนึงตอนเปิดฉีดนั่นเองค่ะ แต่ว่าพอเปิดฉีดในครั้งแรกในวินาทีแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้ยความรู้สึกมันใช่เลยกลิ่นนี้เลยอะไรเงี้ยกลิ่นเชอรี่ที่เราต้องการกลิ่นวานิลาที่เราต้องการอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะ ที่เป็นอะไรที่หอมละมุนกลมกล่อมเบาสบายสดชื่น รู้สึกว่า relax ผ่อนคลายมากๆกับกลิ่นนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกสดใสกระปรี้กระเปร่ามากๆไปกับกลิ่น Cherry smoothie ของ Zara อันนี้ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ packaging เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะใส่มาอย่างนี้แล้วก็ข้างกล่องนี่เขาก็จะเขียนราคามาอยู่ที่ 15 ยูโร 95 เซนต์นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ราคาเนี่ยเป็นราคาที่เป็นมิตรมากๆ แล้วก็สบายกระเป๋าด้วยนะคะ แต่ว่าราคาที่ไทยนะคะ อย่างที่ปูได้บอกไปก็จะแพงขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละเป็นความหอมที่สดชื่นแล้วก็ลงตัวมากๆเลยสำหรับกลิ่นของ ZARA Cherry smoothie สำหรับใครที่ชื่นชอบสำหรับในเรื่องของน้ำหอมที่เป็น fruity นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งเลยที่เราจะได้นำมาใช้แล้วก็ให้ความรู้สึกเบาสบายผ่อนคลายสดชื่นอีกทั้งเนี่ยราคาก็ยังน่ารักอีกด้วยค่ะสำหรับน้ำหอมของ Zara นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ปูเนี่ยปลื้มมากๆ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช่สำหรับความรู้สึกเลยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ส่วนตัวเนี่ยชอบวานิลาอยู่แล้วพอมาได้กลิ่นที่เป็นบวกกับเชอรี่ที่ชอบกินอยู่แล้วเนี่ยพอมันมาผสมลงตัวกันเนี่ยเป็นอะไรที่มันดีต่อความรู้สึกมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่หอมแล้วก็ละมุนมากๆเลยนั่นเองค่ะ ชวนกินชวนอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับกลิ่นของ Cherry smoothie ของ Zara อันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็เขียนไว้ค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ว่าปูจะนำอะไรมารีวิว หรือว่าจะนำอะไรดีๆมานำเสนอก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับการกำลังใจนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ